สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเช่นกันค่ะ
วันนี้มานะอุ้ย มานั่งถ่ายกับพี่ทีพค่ะวันนี้อุ้ย
สวัสดีค่ะ
ทานโยเกิร์ตด้วยกัน
ไหลย้ายใหญ่
พี่โอพี่โอช่วยหนูหน่อย
ทานโยเกิร์ตกันค่ะวันนี้เราจะมา ไม่ได้รีวิวการทานโยเกิร์ตนะครับเพราะการทานโยเกิร์ตง่ายมาก
จะมาทาหน้ากันเลย
อุ้ยไม่เอาลุง
ปลอมค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ปลอมนะคะ
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะคะ
สวัสดีอ่ะ
โอสตอ
แอปกินไปอย่างนั้นแหละค่ะที่กินนั่นน่ะ
จะให้เปิดเผยไหมคะกระติกเขียวเนี่ย
ไม่ต้องเปิดเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ฮะ หยาบคายกับรายการเรามาก อ่ะคะ ไม่ยังพูดถึงเรื่องอะไรใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิป ใครที่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี เพลงของพี่ออฟปองศักดิ์ เพลงเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายไปดูนะคะสำหรับชาวเกย์ชาวสีม่วงทุกคนนะคะ นั่นคือชีวิตจริงของชาวเกย์นะคะที่จะต้องเจอต้องเจอนะคะ ก็ไม่มีเรื่องอะไรก็แค่มา บอกขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เป็นห่วงที่เจ็บเท้า ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะมาทำงานได้แล้ว ถึงแม้ว่าจะทำงานไม่ได้ก็จะฝืนทำนะคะ เพราะว่าเราจะโดนเมาส์ไม่อยากโดนเมาส์
โดนเมาส์เป็นเรื่องธรรมชาติ
แต่พี่สาวแต่พี่สาวที่พี่พี่มณีที่อยู่ ที่อยู่ต่างประเทศบอกว่าชอบชอบมากคำที่พี่เขาพูด
หาโต๊ะก่อน
คนกับ คนกับหมามีปากเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เห่าเหมือนกันเขาก็พูดอย่างนี้ก็เลยแบบเออแบวจังชอบคำพูดคำนี้จังเลยอ่ะ บอกอย่างเงี้ยบอกว่าที่เขาพูดอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเออโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย กินโยเกิร์ตกินโยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็ระบบขับถ่ายที่ดีนะคะ
โอ้โห
โอ้ยลายใหญ่มากเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
ถ่ายเวอร์มากเลยอ่ะ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะน้องไม้แล้วก็น้องอะไรอีกคนหนึ่งนะ
ตายแล้วจำชื่อแฟนคลับไม่ได้
น้องโยนะจ๊ะ นะคะแล้วก็พี่ติ๊กกับพี่มณีที่อยู่ต่างประเทศก็เป็นกำลังใจให้เช่นกันก็รักรักกันเหมือนเดิมเนาะ
มาเล่นกันเถอะ
ยังคุยกันได้เหมือนเดิมยังคุยกันปกติทุกคนจ้ะกับแฟนคลับที่ไม่ได้พูดถึงอีกหลายคนที่คอยมาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆน้องพัฒนาลีหรือว่า คุณแม่น้องทามพี่จิ๋วนะจ๊ะขอบคุณมากๆแล้วก็พี่ตรงที่บอก ยามานะจ๊ะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ที่จะออกเพลงแล้ว
ไปก่อนนะครับ
อือฮึก็คงต้องเหลือพังครัวอยู่คนเดียวแล้วล่ะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะน้องๆที่กำลังอยู่ในวัยเรียนอย่าเพิ่งมีคิดที่จะมีความรักเลยดีกว่า สำหรับพวกพี่แล้วก็คือทำงานแล้ว บรรลุนิติภาวะแล้วยี่สิบปีขึ้นมาก็คือโอเคแล้วเนาะ
ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าถึงค่อยมีผัว
น้องๆที่จะมีวัยน้องๆที่จะมีความรักในวัยเรียนก็อย่าเพิ่งนะคะขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนเพื่อครอบครัวของเราและพ่อกับแม่เรานะคะ ก็สำหรับคนที่มีความรักหรือคนกำลังท้อใจกับความรักอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เช่นกัน นะจ๊ะ
สู้ๆค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็ เนาะ ต้องยอมรับความ เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อน แล้วก็เราต้องยอมรับความเสียใจให้ได้ก่อนที่เราจะมีความรักนะคะอองกวยเป็นคนที่ ยอมรับความจริงได้แล้วตอนนี้คือคือยอมรับความจริงได้แล้วตั้งแต่แรกแล้ว ก่อนที่เราจะคบกับใครสักคนหนึ่งเราต้องยอมรับความจริงแล้วก็ยอมรับความเสียใจให้ได้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดวันนึงที่เราเสียใจขึ้นมาเราจะเราจะทำใจได้ง่ายมากแล้วเราก็จะคือแบบว่า เออ เราแค่อยากให้ คือความรักมันเป็นการเสียสละนะคะ
ออกออกเพลงแจ๊สแล้วปะ
ความรักมันเป็นการเสียสละ เราจะต้อง ก็คือ การที่เราเห็นคนรักเราไปดีหรือว่าได้ดี อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่โกรธแค้นไม่เคืองอะไรทั้งสิ้น แต่ว่า นั่นแหละ คือเราเสียสละให้เขาไป ก็คือนั่นแหละคือความรักคือเราได้ คือก็คือแบบว่าเราเสียสละไปแล้ว นั่นแหละคือความรักค่ะ เต็มๆอย่าไปคิดโกรธแค้นหรือว่าแก้แค้นอะไรกันเลย มันไม่ดีเนาะ โอเคป่ะนะจ๊ะก็สำหรับน้องๆก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะจ๊ะก็ยังไงก็ติดตามกันไปเนาะ ก็ยังไงก็คิดถึงทุกคนนะจ๊ะฝากขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวคลิปแรก แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย